สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนนะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อ ความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ แม่หมอเตือนภัยแจ้งข่าวสารใน Facebook เป็นหลักนะคะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์กับในชุมชน YouTube เนี่ยค่ะ เป็นครั้งคราวนะคะ มาดูกันดีกว่าหลังตรุษจีนแล้วเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิก คุณมี เรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เก้าไม้เท้า เข้าใจว่าคุณกำลังรู้สึก สถานที่หรือการงานหรือสภาวะที่คุณอยู่ดูจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะในเรื่องของจิตใจน่ะดูจะระแวงไปซะหมดเลยเนาะดูคุณจะแบบอยู่แบบ ต้องระมัดระวังตลอดเวลาว่าใครจะจ้องทำร้ายคุณใครจะคิดไม่ดีกับคุณใครจะแทงข้างหลังคุณใครจะอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ ดูเป็นสภาวะที่ค่อนข้างจะ อึดอัดเหมือนกันนะถ้าเป็นที่ทำงานหรือในที่ครอบครัวก็แล้วแต่เนาะ เหมือนสภาวะเวลานี้คุณอยู่แบบ ใจสั่นๆกอดงานแน่นๆน่ะกอดสิ่งที่มีอยู่แน่นๆนะคะป้องกันตัวเองสุดฤทธิ์อ่ะ แสดงว่าสภาวะแวดล้อมคุณเป็นอะไรที่ไม่น่าไว้ใจเลย ไม่ว่าจะในครอบครัวหรือที่ทำงานก็ตามนะคะ8เหรียญ2เหรียญ การเงินการทอง <laughs> ขยันแทบตายก็ ด้วยภาระของคุณเป็นเยอะเกินไปไหมแม่หมอว่ามันตั้ง10ไม้เท้ามันหนักหน่วงเนาะเหมือนคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณทำงานคุณขยันมากเลย คุณพยายามยืนหยัดอยู่ในจุดเนี้ย เพื่อทุกคนอยู่ จะไปไหนก็ไม่ได้อาจจะต้องทนอยู่ในจุดนี้ก็ได้นะคะ ถามว่ามีคนมาช่วยคุณไหมมันก็ดูจะไม่มีเนาะคุณต้องหมุนเงินอยู่คนเดียวเลยอะเนี่ยคุณขยันทำงานมากเลยนะคุณหาเงินได้เยอะนะไม่ใช่ว่าหาไม่ได้ คุณหาเงินเก่งแต่มันก็ไม่พอใช้ปะ เพราะมันรายจ่ายมันเยอะเกินเพราะคุณแบกเยอะเกินไป แบกภาระหนักหน่วงเกินไปแล้วมันเป็นสภาวะที่ทำให้คุณเหมือนติดแงกอะ ไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้เลย หกดาบ เขาบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกในที่ทำงานนะถ้าคุณรู้สึกว่าโดนอัดงานหนักมากเลยอะแล้วมันแบบ เงินทองที่ได้มาเนี่ยไม่ได้คุ้มค่ากับงานที่คุณทำนะก้าวไม้เท้าส่วนใหญ่จะโดนเหมือนกับ โดนโยนงานมาเต็มที่อ่ะเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบเจ้านายเอาเปรียบแล้วคุณต้องทำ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 อยู่คนเดียวทำเสร็จแล้วแบบผลงานไม่ได้อยู่ที่คุณนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถที่จะออกจากงานตรงนี้ได้คุณก็ควรที่จะหาเวลาปลีกวิเวกไปพักผ่อนบ้างนะคะ อย่าเครียดจนเกินไป เครียดจนเกินไปมันจะไม่ดี กลัวสุขภาพมันจะไม่ไหวนะคะ กับอย่างที่สอง ถ้าคุณคิดจะหางานใหม่เนี่ย ก็หางานให้ได้ก่อนแต่งานใหม่ของคุณน่าจะต้องไปทางไกลหน่อยนึงอะค่ะคือถ้าคิดจะสมัครงานก็ ไปต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภูมิภาคต่างถิ่นต่างแดนไปเลยก็ได้นะคะถึงจะมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังได้ไม่บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายอพยพถิ่นฐานออกจากตรงนี้ค่ะไม่ว่าเป็นที่อยู่หรือว่าที่ทำงานนะคะเพราะมันเหมือนกับ คุณอยู่แล้วมันไม่ตอบโจทย์คุณแล้วค่ะมันถึงซอยตันอะทางตันอะ ทำดีทำแทบตายยังไงก็ไม่ได้มีอะไรที่จะดีขึ้นมาได้เลยคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเห็นค่าของคุณ นะ ในที่ทำงานก็มีแต่คนเอาเปรียบคุณ ที่บ้านก็ภาระเยอะแยะไปหมด ถ้าคุณยังอยู่จุดนี้แม่หมอว่ามันคงจะอยู่ลำบากอยู่นะคะQueen of Wands นะคะโอ้สามถ้วยมาดูซิว่ามีอะไรดีไหมเจ็ดไม้เท้านะคะ The Moon การที่จะไปสมัครงานใหม่ก็ดูจะยากสำหรับคุณอยู่เนาะ เพราะว่า ดูคุณมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นมากมากเลยนะคะเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้มีความจริงใจกับคุณเลยนะเจ้านายผู้ใหญ่ก็ดูจะไม่โอเคถึงแม้ดูงานมันจะมั่นคงดีอยู่หรอก แต่มันความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงนั้นอะ มันไม่โอเคแล้วอะมันไม่ตอบโจทย์คุณแล้วอะเนาะคุณอาจจะพยายามที่จะสมัครงานใหม่อยู่แต่เท่าที่ผ่านมามันยัง รู้สึกว่าจะสมัครไม่ได้เนาะ แม่หมอก็แนะนำอะค่ะว่าสมัครไปที่ไกลๆดูนะคะอาจจะมีโอกาสได้แต่ถ้าสมัครละแวกแถวนั้นอาจจะค่อนข้างยากสักหน่อยหนึ่งนะเหมือนเขาอยากจะ ให้คุณกระเด็นออกจากตรงนี้ไปไกลๆเหมือนกับ เขาเรียกว่าเวลาไปไกลๆแหละมันคือการลดเคราะห์กรรมได้ในส่วนหนึ่งเหมือนกันนะThe Devil อ๋อระมัดระวังคนทำคุณไสยมนต์ดำใส่คุณด้วยนะคะ ดูจะมีคนไม่ชอบคุณเอามากๆเลยนะคะ รวมไปถึงเพื่อนสนิทก็ดีนะคะเครือญาติก็ดีนะคะให้ระมัดระวังคนที่ถ้าคุณโดนคุณไสยเล่นงานอยู่เขาก็แนะนำว่าให้คุณออกจากที่ตรงนั้นจะปลอดภัยกว่านะคะมันอยู่แล้วมันรุมเร้ามันไม่ดีแล้วก็ให้ระวังถ้าในเรื่องของความรัก ให้ระวังคนที่คุณไว้ใจจะเพื่อนสนิทก็ดีเครือญาติก็ดีคนไหนก็แล้วแต่ระวังเรื่องของการหักหลังคุณในเรื่องของความรัก หรือว่าถ้าคุณมีความรัก ก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกลวง ให้เป็นคนในความลับเป็นเมียน้อยเป็นเมียเก็บเป็นสามีน้อยสามีเก็บก็แล้วแต่นะคะ คือพูดง่ายๆในเดือนนี้คุณระวังคน ระวังคน ดูแล้วคนจะไม่จริงใจกับคุณนะคะรอบตัวคุณอ่ะคนไม่จริงใจกับคุณอันนี้เรื่องของคนนะคะระวังคนมาหลอกคนมาโกงคนไม่ซื่อสัตย์กับคุณคนมาแทงข้างหลังคุณคนมาตีท้ายครัวคุณ ส่วนในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเนี่ย ถ้ามันอยู่แล้วอยู่ไม่ได้ไม่ปลอดภัยก็ย้ายออกนะคะแนะนำว่าให้ย้ายออก ถ้าไม่ได้เจอคนแก้ให้คุณได้ก็ย้ายออกนะ The High Priestess มันเป็นประเด็นในเรื่องของความรักอยู่นะคะเรื่องของ3คน3เราอยู่ถ้าคนของคุณเนี่ย ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณเดือนนี้ความลับจะถูกเปิดเผยออกมา ความลับจะถูกเปิดเผยออกมานะคะทีนี้ก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณ จะทำยังไงกับความสัมพันธ์คุณยังอยากจะอยู่ต่อหรือคุณจะ move on ออกไปอันนี้คุณต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองแต่ถ้ามีคนมาจีบคุณเดือนนี้ ให้ระมัดระวังว่าเขาจะมาหลอกคุณเอาเป็นเมียน้อยเมียเก็บสามีน้อยสามีเก็บนะคะเข้าใจว่าเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือถ้าคนเก่ากลับมาหาคุณก็ยังไม่ใช่ความรักที่ดีอยู่ดีนะคะก็เหมือนกับว่ามันยังจะมีพันธนาการในเรื่องของ3คน3เราติดตามมานะคะ สำหรับการเงินการลงทุน ถ้าคุณเคยถูกโกงเงินไป ถูกหลอกถูกโกงเงินไปอะไรก็แล้วแต่นะในเดือนนี้ถามว่ามีเกณฑ์จะได้เงินกลับคืนมาไหมถ้ามีการฟ้องศาลฟ้องคดีอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้กลับคืนมาอาจจะครึ่งหนึ่งนะคะอาจจะครึ่งหนึ่งหรือแค่บางส่วนไม่ได้มาเต็มจำนวนนะคะ Page of Swords ทำไมมีแต่ศัตรูรอบทิศเลยล่ะคะ คุณพิจิกเดือนนี้ ไว้ใจใครไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห The Tower อ่ะ ระหว่างการมีปัญหาปุบปับในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรัก รวมไปถึงในเรื่องของที่ทำงานด้วยนะคะเพราะก้าวไม้เท้ามาคุณน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วแหละค่ะตั้งแต่ก้าวไม้เท้าใบแรกมาคุณสังหรณ์ใจและคุณรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันจะต้องเกิด แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยให้คุณสงบนิ่งในอารมณ์นะคะ อย่าไประเบิดอารมณ์นะคะมันเป็นโชคชะตาที่คุณอาจจะต้องเจอคุณอาจจะรู้ว่าคู่ของคุณ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณเพื่อนของคุณแทงข้างหลังคุณ มีคนโกงเงินคุณหรือมันอะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีการตะลุ่มตุ้มตามกันเกิดขึ้นแน่ๆล่ะค่ะ หรืออาจจะมีคนใส่ร้ายใส่ความคุณจนกระทั่งนำไปสู่การทะเลาะกันก็ได้ ทางที่ดีเขาบอกว่าให้คุณถ้าเจอลักษณะแบบเนี้ยสวดมนต์นั่งทำสมาธิแผ่เมตตาเยอะๆนะคะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและแผ่เมตตาให้กับคนที่เขาเกลียดคุณเขาชังคุณนะคะเขาหลอกคุณนะแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าตรงนี้มันรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยมันมีแต่ปัญหา มันไม่มีทางที่จะทำให้ชีวิตคุณสงบสุขและเจริญได้นะย้ายออกมาเถอะค่ะนะ แต่ถ้ามันย้ายออกไม่ได้จริงๆหาเวลาไปปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมบ้างนะคะไปสะเดาะเคราะห์คำว่าสะเดาะเคราะห์ไม่ได้ให้คุณไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์นะมันไม่มีพิธีกรรมไหนที่จะมาสะเดาะเคราะห์ให้ใครได้นะคะกรรมมันก็คือกรรมคุณก็ต้องชดใช้กรรมอยู่ดีแต่ถามว่าอะไรที่มันจะเบาบางได้โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกและให้เจ้ากรรมนายเวรก็คือการออกไปปฏิบัติธรรม นั่งทำสมาธิแผ่เมตตาเยอะๆนะจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ การลงทุนถ้ามีคนมาชวนลงทุนในเรื่องของเทรด หุ้นเทรดเหรียญเทรดอะไรก็แล้วแต่ระวังโดนหลอกโดนโกงให้สูญเสียเงินก้อนเขาบอกว่า ถ้าคุณทำมาหากินแบบ ไม่ต้องไปเทรดอะไรกับใครไม่ต้องไปร่วมอะไรกับใครอะ ทำงานธุรกิจส่วนตัวบนโลกโซเชียลก็ได้ขยันทำงานของคุณอะเงินทองคุณเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะยังไงคุณก็เป็นคนที่หาเงินได้เก่งแต่ถ้าคุณไปลงทุนอะไรกับใครเนี่ยมิจฉาชีพคุณจะโดนเต็มๆให้ระวังตรงนี้นะคะอันนี้แม่หมอก็ต้อง เตือนคุณไว้สักหน่อยนึงเดี๋ยวนี้มันเยอะอะค่ะ ลงมาครั้งแรกๆก็จะหลอกว่าคุณจะได้เงินกลับคืนมาได้มารอบ2รอบ3รอบจนกระทั่งหลอกล่อให้คุณลงก้อนใหญ่ลงไปเนี่ยแล้วมันจะเสียไปเลยนะก็ให้ระวังตรงนั้นดูให้ดีๆนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ใครชวนลงทุนอะไรระงับไว้ก่อนจะดีกว่านะคะอย่าพึ่งถ้าคิดจะสมัครงานใหม่ก็อาจจะต้องหาคนช่วยหรือไม่ก็สมัครที่ไกลๆนะคะถึงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้บ้างนะ มีอะไรดีๆบ้าง ทำไมไพ่แบบว่าไพ่78ใบอะไพ่แรงๆออกหมดเลยอะแม่หมอว่าวิบากกรรมกำลังถาโถมคุณหนักหน่วงมากเลยนะคุณพิจิกไปบวชสักหน่อยไหมถือศีลนะคะ เวลาที่ลูกดวงแบบว่ามีเคราะห์หนักๆอะ แม่หมอจะบอกให้ว่าเอ้ย ไปถือศีลไปถือศีลนะคะไปปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จะลด เคราะห์กรรมจากหนักให้เป็นเบาได้ มีอะไรดีๆบ้างไหม แม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องของ ความรักนะคะความรักที่คุณจะถึงจุดทางตันจุดที่จะมีการทะเลาะกันถล่มทลายพอสมควรนะคะอาจจะรวมหมายถึงมีการหย่าร้างฟ้องร้องกันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือมันอาจจะเกิดมาแล้วสักช่วงหนึ่งในเดือนนี้ก็ยังเกิดอยู่นะคะ โอ้7เหรียญ Queen of Pentacles ถ้าคุณกำลังรอเงินรอทองอยู่แน่นอนคุณจะได้โอเคอย่างน้อยก็มีอะไรดีๆมาให้รู้สึกชื่นใจก่อนที่จะจบคลิปเนาะ เอาเป็นว่า ถ้าคุณฟ้องศาล หรือฟ้องหย่าหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะได้เงินก้อนมาจากการฟ้องนั่นคือคุณจะชนะคดีสองคือประเด็นของการลงทุนถ้าคุณลงทุนเองแบบไม่ได้ไปลงทุนกับใครนะเนี่ยคุณเล่นของคุณเองนะคะ ไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นทำธุรกิจเล่นเหรียญบิตคอยเล่นอะไรก็แล้วแต่หรือเงินโครงการที่คุณลงทุนไปนะแปะเหรียญเงินที่คุณสร้างเองลงทุนเองคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมานะคะ หรือว่าการที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภไม่คาดฝันเข้ามาก็ได้ ถึงแม้จะเสียในเรื่องของความรัก แต่คุณมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามา ได้เงินก้อนเข้ามาในส่วนนี้นะคะ ก็ยังอย่างน้อยมีดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าการเงินแม่หมอว่าที่สุดแล้วคุณจะหมุนได้และคุณจะได้เงินก้อนมาด้วย แต่เรื่องของคนอย่าไว้ใจคนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักค่อยๆประนีประนอม ค่อยๆคุยกันไปแล้วกันเนาะ แล้วค่อยๆตัดสินใจนะ โอเคนะ ก็เป็นกำลังใจตามนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ